สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับของวันที่ 25 สิงหาคม 2565 นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 นะวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มสดใสสดใสนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันละ 2 คลิปนะครับหุ้นญี่ปุ่นนะหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะได้รับชมวันละ2คลิป2คลิปเลยนะครับคลิปแรกก็คือ9โมงเช้า9โมงครึ่งนะครับคือคลิปนี้นะคลิปที่2ก็คือ รอบบ่ายโมงนะครับวันละ2รอบ2คลิปนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับเพราะว่าช่อง VIP จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความ บันเทิงเท่านั้นนะครับท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับเพราะว่าการลงทุนนั้นมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสาธุสาธุนะครับขอให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงว่างั้นเถอะพูดง่ายๆสุขภาพดี มีเงินใช้เยอะเยอะ ก็สุขใจสุขกายแล้วล่ะประมาณนี้นะครับเราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับ เริ่มชมกันแต่เนิ่นๆเลย หุ้นนิเคอิเช้านะครับ0กับ1นะ เด่นที่1นะครับ 2 1 1 2 0 2 2 0 3 1 1 3 4 1 1 4 0 3 3 0 0 4 4 0เอ้ยไม่ใช่ 0 3 3 0 0 4 4 0นะครับ 0 4 4 0 1 5 5 1 1 6 6 1 0 1 1 0 7 1 1 7นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวรองคือ9นะครับ ถ้าจะรูด0กับ1นะครับ รูด0กับ1นะครับประมาณนี้ตัวรองคือ9นะชนชอบก็จัดไป ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ2112เลขพี่น้องนี่มันจะมาไหมให้เบาๆก็ได้0110 2002นี่ก็น่าจะมาอยู่1ประมาณนี้นะครับอ่ะพิจารณาดูกันไปนะครับชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเช้านี้นะได้เฮได้กรี๊ดนะครับเงินดีๆเงินสิ่งดีๆไหลเข้ามาเงินเงินเงินนั่นแหละนะครับสวัสดีครับ